สวัสดีครับพบกับผม Coach Man นะครับในช่วง Coach at Home นะครับผมช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะครับทำให้ฟิตเนสนะครับปิดบริการชั่วคราวนะครับผมวันนี้ผมก็มี Pilates mat นะครับมานำเสนอนะครับออกกำลังกายง่ายที่บ้านกันนะครับ Pilates mat คืออะไรนะครับ Pilates mat นะครับเราจะเป็นการออกกำลังกายในเรื่องของแกนกลางลำตัวนะครับผม รวมไปถึงหน้าท้องหลังส่วนล่างรวมถึงก้นด้วยนะครับผม อันนี้ก็อุปกรณ์ใน Pilates mat ง่ายๆเลยนะครับก็คือเสื่อโยคะนะครับหรือว่าจะเป็นพรมนะครับผ้าอะไรก็ได้นะครับที่นิ่มๆนะครับแต่ก็ต้องระวังลื่นด้วยนะครับผมให้เรา support เราเวลาเรานั่งนะครับเวลาเรานอนให้เราเจ็บนะครับผมวันนี้ผมก็มีมาทั้งหมด7ท่าด้วยกันนะครับมานำเสนอนะครับทุกท่านะครับทำ6 ถึง 8 ครั้งนะครับ ทำจนครบ7ท่านะครับนับเป็น1เซตนะครับทำทั้งหมด3 ถึง 4 เซตนะครับผมพร้อมกันหรือยังถ้าพร้อมแล้วมา เจอกันเลยท่าแรกนะครับคือท่า roll up นะครับผมท่านี้เราทำกัน6 ถึง 8 ครั้งนะครับโอเคเดี๋ยวมาดู set up ท่านะครับผม นอนเหยียดลงไปลักษณะนี้นะครับมือชี้ขึ้นบนเพดานนะครับหายใจออกนะครับเก็บคางพร้อมกับยกหลังส่วนบนขึ้นเกร็งหน้าท้องแล้วยกตัวเหยียดไปด้านหน้านะครับจังหวะนี้หายใจเข้ายาวนะครับเหยียดตัวลง ลักษณะนี้นะครับ ท่าที่2นะครับคือท่า Double leg strech นะครับท่านี้ก็ทำ6 ถึง 8 ครั้งเหมือนเดิมนะครับ set up ท่านะครับผม นอนลงไปลักษณะนี้นะครับยกขาขึ้นมาเป็น table top แบบนี้นะครับผมพร้อมกับเกร็งหน้าท้องนะครับเก็บคางนะครับมือจับบริเวณหน้าแข้งนะครับจังหวะนี้หายใจเข้ายาวๆ แล้วหายใจออกเหยียดแขนเหยียดขาออกนะครับ ลักษณะนี้แล้วกลับมาเหมือนเดิมหายใจเข้าหายใจออก ท่าที่3นะครับผมชื่อว่าท่า Spine twist นะครับทำเหมือนเดิมเลย 6-8 ครั้งนะครับเซตท่านะครับนั่งนะครับเปิดขาออกด้านข้างลักษณะนี้นะครับเอาเท่าที่ไหวนะครับไม่กว้างไปและแคบไปนะครับ มือนะครับล็อกกระดูกสันหลังก่อนนะครับเป็นเส้นตรงแบบนี้เลยนะครับ lean back แล้วเปิดมือออกนะครับ ระดับไหล่แล้ว twist ตัวนะครับซ้ายขวาสลับกันจังหวะ twist ตัวหายใจออก หายใจเข้าลึก ท่าที่4นะครับผมชื่อว่าท่า double leg kick นะครับผมทำ 6-8 ครั้งเหมือนเดิมนะครับท่านี้เซตท่าคือนอนคว่ำนะผมท่านี้จะเน้นในเรื่องของหลังส่วนล่างนะครับผม นอนนะครับมือไขว้หลังลักษณะนี้นะครับผมหายใจเข้าลึกนะครับหายใจออกเหยียดขาสองข้างเตะมาที่ก้นแบบนี้แล้วจังหวะเหยียดนะครับหายใจออกยกตัวขึ้นลักษณะนี้ หายใจเข้า นะครับยกหลังส่วนบนขึ้น ท่าที่5นะครับผมท่า Bird Dog นะครับผมท่านี้ก็จะเน้นในเรื่องของแกนกลางลำตัวเหมือนเดิมนะครับทำ 6-8 ครั้งนะครับผม เซตท่านะครับ เซตท่าเป็นท่า all four นะครับผมจากนั้นหายใจเข้าลึกนะครับหายใจออกพร้อมกับเหยียดขาเหยียดแขนคนละข้างครับขาซ้ายแขนขวาลักษณะนี้หายใจเข้าวาง หายใจออกเหยียดครับเกร็งหน้าท้องไว้นะครับ ลักษณะนี้อึ๊บ ท่าที่6นะครับผมชื่อว่าท่า swimming นะครับท่านี้ก็จะเน้นในเรื่องของหลังส่วนล่างนะครับผมมาทำ 6-8 ครั้งเหมือนเดิมนะครับเซตท่านอนคว่ำเลยนะครับ เหยียดแขนเหยียดขาออกนะครับหายใจเข้าลึกหายใจออกยกตัวขึ้นมานะครับพร้อมตีแขนตีขาสลับกันแบบนี้ ท่าที่ 7 นะครับท่าสุดท้ายแล้วนะครับผมท่านี้ชื่อว่าท่า Superman นะครับท่านี้ก็เน้นในเรื่องของหลังส่วนล่างเหมือนเดิมนะครับทำคล้ายกับท่า swimming เลยนะครับผม 6-8 ครั้งเหมือนเดิมนะครับท่านี้มาเซตท่านะครับนอนคว่ำเหยียดแขนเหยียดขาออกนะครับหายใจเข้าลึกครับหายใจออกยก ขาพร้อมยกหลังส่วนบนขึ้นมายกแขนนะครับลักษณะนี้หายใจเข้า หายใจออก เป็นไงกันบ้างครับผม7ท่าทั้งหมดที่ผมสอนไปนะครับผมเป็นพิลาทิส mat ง่ายๆเลยสามารถทำที่บ้านได้นะครับและช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะครับผมรุนแรงมากเลยนะครับผมเวลาออกไปนะครับก็ให้ใส่แมสนะครับพกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับล้างมือให้สะอาดนะครับและช่วงนี้ work from home กันนะครับก็ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยแล้วอย่าลืมออกกำลังกายนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ